สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา รีวิวอันนี้ใส่ถ่านไปแล้วนั่นเองนะคะ มันจะเป็นยังไงมาดูกันค่ะ ส่วน แป๊บหนึ่งนะคะ เออเดี๋ยวเราเออไม่รู้สิ เดี๋ยวมานะคะ
ไม่ไม่ไม่จำเป็นเว้ยคือตอนเนี้ยจบเกมนะกูออกตอนนี้เกมนี้ก็ได้เอาไหม
มาแล้วนะคะ
อ่ะอ่ะมึงเอาว่ากูดวลกูตกลงว่ามึงจะดวลไหม
โอ้ยเฟอร์บี้นี่ก็โอ้ยขวางจัง โอ้ตกอีกแล้วค่ะเฟอร์บี้
อ่ะดวลงั้นออกเลยเว้ยออกเลยออกเลยอย่ารอ อ่ะไอสัตว์ได้บุพการีไอ้เหี้ยมึงเกินยี่สิบยังเนี่ย ก็ก็พ่อมึงไงบุพการีไอ้เหี้ยมึงบ้าปะเนี่ย
เราจะมาลองอบ ของกันนะคะ
รู้จักเปล่าบุพการีอะพ่อแม่ฮะ โอ้ย ตุ๊ด กูรู้แล้วไอ้เหี้ยว่าคืออะไรฮะกูรู้แล้วกูรู้แล้วไอ้สัตว์คำพูดคำจาไอ้เหี้ยมีเท่านี้แหละ รู้แล้ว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  พอพอพอถ้าไม่เอาถ้ามึงไม่เอามึงไม่เข้าใจว่าตุ๊ดไอ้สัตว์แล้วก็ตุ๊ดแม่งสัตว์ไอ้ใครบอกมา
มันจะเป็นอย่างนี้เราจะมาลองอบ
ก็มึงบอกอยู่ว่าไม่เอาเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ยคนอื่นเขาก็ได้ยิน
ฮอทดอก
มึงบ้าแล้วไอ้เหี้ย อ่ะถ้าลูกหัวแล้วยังไงแล้วรับคำดวลไหมก็ไม่
ดอก
ไอ้เหี้ยทั้งห้องเขารู้หมดแล้วว่ามึงอะตุ๊ดแค่ไหนไอ้สัตว์
โดนัท
อ่ะถ้าลุกแล้วยังไงอ่ะแล้วรับคำท้าหรือเปล่า
แล้วก็ฮอทดอก
ไม่เสียเวลาคือมึงไม่กล้าไงมึงกลัวแพ้ไงไอ้ตุ๊ด
หนึ่งสองสาม
มึงกลัวเสียเวลาเพราะมึงแพ้ คือมึงไม่กล้าถ้ามึงจบปุ๊บตรงนั้นไม่คือกูจะจบตามประโยคสนทนาของมึงเลยนะถ้ามึงบอกคำว่ามึงไม่ดวลมึงไม่รับคำท้ามึงกลัวจบกูก็ไม่พูดแล้ว นะ
อบสุกเลยโอเค
สั่งการไม่ถูกต้องเหรอ
เดี๋ยวจะมาลองทอดมั่งกันนะคะ
ทำไมมันเป็นอะไร ถามนะ
เคยได้ยินไหมคะไอติมทอด
แล้วยังไงอ่ะไอ้เหี้ย เอาไหมล่ะเอาไหม ดวลไหม ไหม อ่ะดวลงั้นออกบอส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 ก่อน
ค่ะก็จะมาทำไอติมทอดกันนะคะ
อ่ะดิออกเกมดิ
มาวาง
อ่ะดิอ่ะดิ
อย่างนี้เลย
คือยังไงวะคือมึงไม่เอาแล้วมึงก็ไม่บอกว่าไม่เอาอ่ะคือมึงยังไงวะ
วางเป็นแนวตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็กด
ไอ้สัตว์กูถามก่อนไก่คืออะไรวะ ไก่คืออะไรไก่คืออะไร
โอเค
ไม่กูไม่ได้ใช้คำพูดไก่คืออะไรที่มึงใช้คำพูดมาออกมา กูต้องการขยายความคำว่าไก่ไก่มึงอะคืออะไร
ทอดเลยนะคะ ก็เราใช้ไปทั้งหมดกี่อันแล้ว
ไก่คืออะไร อ้าว
สามอย่างหกอันนะคะ
ฮะ คือมึงไปแดก เค เอฟ ซี มาเหรอแล้วก็ถามว่าเออเอาไก่ให้ไอ้ไก่นุ่มอย่างเงี้ยเหรอมึงบ้าไอ้เหี้ยกูถามมึงที่เป็นไก่
ต่อไปเราก็จะมาอบขนมปังกันค่ะ
เออ เอาเรื่องไก่มึงถามว่า เค เอฟ ซี เหี้ยใช้โซเชียลไปไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เจ็บ คนเราชนะของนะแต่ผมกดชนะไงก็กูก็รู้ดิกูนะไม่ได้ไม่ได้เก่งนะแต่แต่กูชนะเขาแล้วกูรู้ว่ามึงดูอยู่ เออแต่แม่งค้างว่ะแม่ง
แทนแทนแทน
ไอ้แม่ง
แทน
แตก
ใช้ไปสี่อย่าง
แต่คือพอจบจบไปอ่ะจีจีไหมคือมี
สี่อย่างเอ่อ
จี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 
เจ็ดชิ้นนะคะเอ้ย
ผมผมต้องบอกเลยเอออันนี้ไหมที่เล่นเกมน่ะเกมสองเกมเนี่ยที่แพ้ผมเนี่ยให้มาขอโทษคือมันนานแล้วไงเขาก็ขอโทษครับก็เลยบอกโอเคเพื่อนทีหลังก็แอคไว้เล่นกันได้ทุกคนก็ดีกันดีต่อกันเออ
แปดชิ้นแล้วนะคะ
ไม่ไม่แต่ผมจำได้นะมันบอกอ่ะ no man เอเคบอกแค่ขอโทษก็จบแล้ว
เออแค่นั้นเอง
no man กูขอโทษ
ไอ้เกมแค่นี้
แค่นี้เป็นเพื่อนที่ต้องการ
จะมายากอะไร
จะมาลองอุ่นคัพเค้กกันค่ะ แต่อันนี้ไม่มีเสียงไม่มีไฟนะคะ
ผมไม่เนี้ยเล่นเกมมาคนดิ
นี่งานโดนเกียร์
เอาได้นะ
ข้างหน้าเดี๋ยวเลี้ยวขวา
มีคนพูดอย่างนี้เยอะ
งูเนี่ยโดนบ่อย
จบจบจบแต่ผมจะบอกเขาว่าแต่กูเปล่า แล้วเขาจะพูดอย่างนี้
ตรงนี้มันเป็นรูโบนะคะ
กูเข้าใจแต่ว่า
สามารถเอานิ้วเข้าไปได้ ก็บ๊ายบาย
ทำไมไม่พูดอย่างนี้วะ